สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นที่ชื่นชอบหัวลากซิ่งนะฮะทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านที่ชื่นชอบเกมรถพ่วงนะครับ วันนี้ผมมาลงรถ mod คันนี้นะครับ เป็นหัวลาก DAF นะครับ รุ่นเก่านะครับเก่ามากนะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นสายแบบ ผมแต่งเป็นสไตล์ heavy นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์นั้น แรงม้าน้อยนะครับ แต่รู้สึกว่าสบายเลยขับสบายนะครับแบบยังไงก็ไหวนะครับ แล้วก็ช่วงล่างแบบ heavy นะครับ วันนี้แต่งสไตล์ heavy นะครับ แบบว่าเอาไว้แบบขนบรรทุกเยอะๆนะครับ บรรทุกแบบพ่วงหนักๆนะครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ภายในนั้นสวยงามนะครับ ภายในสวยงามมากนะครับ ภายในเป็นอนาล็อกหมดเลยนะครับ ก็สวยสวยมากนะครับ แล้วก็ตกแต่งภายในมาได้ดีมากนะครับ เนียนกริบนะฮะ โอเค ไปดูกันเลยนะครับว่าผมโหลดลงแต่งยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับเอาละครับคุณผู้ชมครับลิงก์ผมแปะไว้ด้านล่างนะครับใต้คลิปเลยนะครับ จะเป็นลิงก์นี้เลยครับสำหรับตัวรถนะครับผมแล้วก็สำหรับ mod อื่นๆก็มีเพิ่มเติมนะครับ ไปมีคลิปสอนดาวน์โหลดแยกโอเค กดดาวน์โหลดปุ่มสีเหลืองนี้รอเจ็ดวินะครับ เสร็จแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ข้างล่างตรงนี้รอสักครู่นะครับขึ้นมาละอันนี้เป็นไฟล์ อาร์ เอ อาร์ นะครับได้ไหมโอเค Show in folder แล้วก็ browser ปิดออกไป อันนี้ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ โอเค ใช้สองไฟล์นี้นะครับ โอเค อันนี้อย่าเพิ่งปิดนะครับ เปิดนะครับ Document ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ไปตรง Euro Truck Simulator สอง นะครับ ไปตรง mod ครับผม เดี๋ยวผมขอลบเอา mod ที่ผมไม่ได้ใช้ออกก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เลื่อนมาด้านข้างนี้ <coughs> เปิดนะครับ ไฟล์บีบอัดที่เราดาวน์โหลดขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ใช้ เอส ซี เอส สองไฟล์นี้นะครับที่อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ลากใส่เลย เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เข้าเกมได้เลยครับอ่า Euro Truck ครับผมอ่าทีนี้พอคุณผู้ชมเข้าเกมเสร็จนะครับ ก็ใส่ mod เข้าไปก่อนนะครับ ก็เลือกโปรไฟล์ก่อนนะครับ ถ้ามีหลายโปรไฟล์นะฮะผมใช้โปรไฟล์นี้แหละ ผมเคลียร์ mod เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ขึ้นมาละนะครับ ใส่เข้าไป DAF นะฮะ แล้วก็ mod ล้อนี่ เดี๋ยวผมไปใส่ทีหลังนะ ผมอาจจะใช้เป็นล้อแต่งล้อซิ่งนะครับเป็นอาจจะใช้ตัวนี้หรือว่าเป็นล้ออื่นๆนะครับ ก็ก็สำหรับใครที่อยากจะได้ล้อก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ โอเค ผมใส่ประมาณนี้ไปก่อน อ่ะทีนี้นะครับก็ให้ไปตรง Truck Dealer เลยนะครับ แล้วก็ Mod Dealer ตรงนี้นะฮะขึ้นมาละนะครับ ก็จะมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ Sleeper Cab แล้วก็ Space Cab Day Cab นะฮะมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับ Sleeper นี่มันยังไงเนี่ย อ๋อ เรามาเลือกตรงนี้ได้นะฮะ slip โอ้ มันจะเตี้ยนิดนึงนะครับ space นี่มันจะสูงเนาะ เอาเป็น space ก็ได้นะครับ ช่วงล่างก็มีแบบยกนะครับ แบบยกขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็หกสี่มันมีแปดสองด้วยนะคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมว่าผมจะไม่แต่งสไตล์ซิ่งนะ ผมว่าจะแต่งเป็นสไตล์ heavy นะครับ วันนี้จะแต่งเป็นสไตล์ heavy ก็ใส่แปดสองแล้วกันนะครับ เครื่องยนต์นะฮะ มี สองห้าศูนย์ นะครับ ถึง แปดสองศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมใส่ตัวเดิมนี้ไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนนะฮะ แล้วก็เกียร์นะครับ มีหกนะครับ แปด เก้า สิบหก สิบสาม นะครับ อันนี้ตามใจชอบเลยนะฮะ คุณผู้ชมชอบแบบไหนก็จัดไปแบบนั้นนะครับ อืม ผมเอา สิบสาม แล้วกันนะครับ มาดูภายในสักนิดหนึ่งนะครับ Dark นะครับ Brown ก็ Exercise Dark นะฮะ Standard Standard ก็สวยนะคุณผู้ชม อันนี้ตามใจชอบเลยนะครับ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ Exercise Brown เนาะ แล้วก็มาดูชุดสีหรือแล้วก็ปริ้นนะ เออ มีปริ้นมาด้วยนะครับ เฮ้ย อันนี้เท่นะ ช้างนะฮะ รถ รถตราช้าง <laughs> ตราช้างเลย ทนนะครับ เออ เท่นะ เท่นะ สีส้มก็เท่นะ ผมชอบสีส้มมาก แล้วก็มีแบบ custom cool ด้วย มี custom metallic ไหม ไม่มีนะ ไม่มี อ๋อ นี่ไง มี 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 ครับ แล้วก็มี custom metallic ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบการปรับแต่งสีแบบ metallic นะฮะ ผมว่าผมจะเอาเป็นสีส้มอ่ะ เออ อันนี้ ผมเอาอันนี้แล้วกันนะครับ มาดูของแต่งล่ะ แบบนี้ หรือแบบนี้ แบบนี้ก็เท่นะ Heavy Bumper เอาสต็อกก็ได้ครับ ไฟครับผม อ่า เป็นปริ้นก็ได้ โอ้ มีครอบไฟด้วยนะ ปริ้น แล้วก็ตรงนี้โลโก้เปล่า ตอนนี้เราน่าจะใส่เครื่องสามสามสามเปล่า จะใช่ New Logo เลือกไปแล้ว อันนี้ด้านข้างตรงนี้นะครับ โอเค ใส่นี่เข้าไปสวยครับ กระจกครับผม อันนี้ภายในครับไม่เกี่ยว ข้างบนตรงนี้ครับ สีเขียว หรือว่าจะเอาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็ดูดูหล่อไปอีกแบบนะ อืม สีเขียวแล้วกัน ผมเอาสีเขียวนะครับ โอเค อันนี้เป็นแบบของแต่งข้างบนใช่ไหม ใส่โหลดเข้าไป โอเค แล้วก็มีอะไรไฟเหรอ ใส่ได้อีก ข้างๆล่ะ Thunder เอาแบบนี้ก็ชนกันเด็กๆแบบนี้ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาแตรตรงนี้ออก ไม่ชนละ ต่อไปครับ อันนี้น่าจะเป็น อ่า cooler นะฮะ อืม เครื่องทำ เครื่องปรับอากาศครับผม สีแบบปริ้นหน่อยสต็อกหมดหรือยังครับเนี่ย ด้านข้างตรงนี้ล่ะ ครอบกระจกเหรอ โครมเป็นโครมก็ได้นี่กระจกก็เป็นปริ้น ปริ้นครับผม ตรงนี้ก็ปริ้นด้วยตรงนี้เลือกเป็นปริ้นเอ้ตรงนี้เลือกไม่ได้เหรอ ล้อล่ะล้อไม่มีมาให้นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปใส่มอดล้อแยกเอาเลือกเป็นปริ้นแล้วก็ มีตรงไหนอีกสายเฮลวี่แต่งได้ไม่ไม่เยอะนะ อืมครอบล้อไม่ค่อยสวยแฮะ ท้ายล่ะ เอาเลือกไม่ได้โอเคประมาณนี้นะครับ หมุนหรือยังนี่ หมุนหมุนดูคุณผู้ชม อาจจะมีบางจุดที่ผมยังไม่ได้ติ๊ก โอเคน่าจะหมดแล้วล่ะนะครับ มาดูภายในก่อนนะฮะพวงมาลัยครับ สิบสี่เฮ้ย F F สอง F สอง สี่ หนึ่ง นะครับ ไม่ใช่ F สิบสี่ สีดำนะฮะพอตัดกันมีป้าย Navigator มีอะไรอีกเนี่ย ของห้อยมีเปล่า ดิสโก้ดิสโก้ ด้านข้างเรามีอะไรบ้างเนี่ย อืมกระจกมองด้านหน้าไม่มีหรอเออไม่มี มีแค่โน้ตบุ๊กนะฮะแล้วก็ ตรงนี้ ชาวเรล กาแฟครับผมแก้วกาแฟป่ะเนี่ย น่าจะหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เลยเอาเดี๋ยวเราลองซื้อดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมไปลอง test เครื่องยนต์ด้วยมันมันแบบ มีเครื่องยนต์อะไรบ้างนะครับเครื่องยนต์มันต่างกันไหม ซื้อเลย แล้วก็ไปตรง Truck Manager Try it โอเค เสียงมีนะครับ อ่า ลองกระจกหน่อย เออ ได้ อุ้ย กดผิดอีกแล้ว โอเค เปิดไฟหน่อย โอเค สวิตช์ไฟทำงานได้ปกติ เสียงใช้งานได้ปกติเลย เอาลองเอาล้อขึ้นนะ กดตัว ยู ฮะ โอเค ใช้งานได้ปกติเลยคุณผู้ชม นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวผมไปแต่งล้อเพิ่มนะครับ ก็ต้นคลิปอาจจะล้ออาจจะสวยนะฮะ แล้วก็เสียงเครื่องเดี๋ยวผมไปเลือกอีกทีนึงนะครับ โอเค สำหรับเครื่องที่มากับเดิมๆเนี่ยก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ด้วยครับ ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ